สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้ไทยนิวส์ออนไลน์นะคะ จะพาไปรู้จักที่มาวลีฮิต มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ หลังจากที่เรื่องราวนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่ฮือฮาแล้วก็ถูกพูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียลในขณะนี้นะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรกันแน่ เราก็เลยจะพาไปรู้จักคนแต่งเพลงชุดโกโกวา เพลงฮิตสุดหลอนหูที่คว้า 6 ล้านวิวภายใน 6 วันค่ะ จนศิลปินหลายคนเนี่ยถึงกับต้องร้องว่าโหยอมแล้วจริงๆเพลงนี้นะคะบอกก่อนว่าดังแบบไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วค่ะสำหรับเพลงชุดโกโกวาของคุณต้องแต้งกลายมาเป็นวลีติดหูมาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะชุดโกโกวาก็คือเสื้อเหลืองเอี้ยมส้มนั่นแหละค่ะปล่อยเพลงนี้ได้เพียง6วันล่าสุดคุณต้องแต้งคนแต่งเพลงนี้นะคะได้มีการไปออกรายการโหนกระแสพร้อมกับเปิดใจบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาเองเคยทำเพลงแปลงลงช่อง YouTube ก็คือช่องต้องแต้งบอมบี้มิวสิกทีนี้กระแสเพลงแปลงเนี่ยของช่องมันก็เริ่ม drop ลง drop ลงนะคะก็เลยผันตัวมาทำช่องเด็กแทนเกี่ยวกับละครสอนใจแล้วก็ลง YouTube ทั่วไปนี่แหละทีนี้ก็เปลี่ยนชื่อช่องมาเป็นช่องต้องแต้ง Family TV เกี่ยวกับละครครอบครัวไปเลยจากวัยรุ่นเนี่ยเปลี่ยนเป็นเด็กเลยนะคะการทำละครคุณทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะอยากสอนใจให้เด็กหลายคนได้ดูมันมีคลิปหนึ่งที่กลายเป็นมีมแล้วคนดูตัดช่วงหนึ่งไปลง TikTok กลายเป็นมีมขึ้นมาในเชิงที่เอาน้องของคุณต้องแต้งเนี่ยไปลงนะคะไปในทางตลกนั่นแหละแล้วไปทาง negative ด้วยทีนี้น้องเหมือนน้องพูดว่าโกโกวาโกสึคิมิซึนิดานะคะก็เลยเครียดมากเอ๊ะว่าจะทำยังไงให้น้องรู้สึกโอเคก็เลยพลิกวิกฤตที่มันไม่โอเคนี่แหละค่ะให้มันเป็นโอกาสมันดังมาในทางไม่ดีแล้วก็เลยอย่างน้อยเนี่ยโอเคถ้าเขาไม่ชอบมีมเรางั้นเขาอาจจะชอบเพลงเราก็ได้ก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมานะคะเพื่อกลบกระแสมีมนี้ค่ะแล้วก็เพื่อให้เพลงเนี่ย มันกลบในเรื่องที่ไม่ดีไม่ดีเกี่ยวกับน้องไปนะให้เขาไปโฟกัสที่เพลงแทนจริงๆแล้วเนี่ยโกโกวามันมาจากในเรื่องของ Squid Game ค่ะที่เขาไม่ได้ใช้คำว่าโกโกวาเนี่ยเหมือนยังไงอะคำว่าโกโกวา มันมาจากเด็กน้อยแถวบ้านนะคะหลายๆคนก็อาจจะไม่รู้อะไรคือโกโกวาปกติแล้วภาษาเกาหลีเขาก็ไม่ได้พูดหรอกค่ะว่าโกโกวาแต่ว่าเด็กน้อยแถวบ้านเนี่ยเขาพูดไม่ถูกอะนะคะมันก็เลยเรียกว่าโอเคพอดูซีรีส์มันก็เรียกว่าโกโกวา มันก็เลยพูดเพี้ยนๆไปอะไรประมาณนี้นะคะก็เลยผันมาเป็นคำว่าโกโกวาเด็กๆเขาไม่ได้ใส่ใจว่าคำพูดที่ออกมาภาษาเกาหลีเนี่ยอะไรมันจะเป็นยังไงนะคะก็เลยเอาคำนี้เนี่ยมาแต่งเป็นเพลงก็เลยเขียนเพลงโกโกวาขึ้นมาแล้วก็ลง TikTok ค่ะหลายคนมองว่าเพลงนี้เนี่ยมันเลอะเทอะแต่งเพลงปัญญาอ่อนเอาจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้สึกอะไรนะคะเกี่ยวกับที่คนมาว่าเขาแบบนี้สำหรับเพลงเพลงนึงเนี่ยที่ไม่ได้ทำเกี่ยวกับความรักไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องความรักเลยแต่ทำให้คนในครอบครัวเนี่ยเห็นแล้วก็ใน TikTok โหเยอะแยะมากมายเลยเอาเสียงเข้าไปเล่นแล้วอย่างพ่อกับลูกเนี่ยก็เอามาเต้นกันคุณยายกับหลานก็มาเต้นกันเพลงนี้เนี่ยเยอะมากๆมันจะมีสักกี่เพลงที่ในประเทศไทยเนี่ยทำให้ครอบครัวได้ถ่ายคลิปแล้วก็มีส่วนร่วมด้วยกันนะคะเรียกได้ว่ามันก็ค่อนข้างจะหาได้ยากเพราะเพลงของเขาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับความรักเลยแต่มันเกี่ยวกับครอบครัว โดยเฉพาะสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเครียดมากๆมันจะมีเพลงดีๆแบบนี้สักกี่เพลงที่ช่วยทำให้สังคมเนี่ย happy ขึ้นมาได้บ้างนะคะมันดีแค่ไหนแล้วเขาก็คิดแบบนี้นะคะซึ่งเขาบอกว่าอยากจะให้ดูนะว่าศิลปินหลายๆคนเนี่ยเอาเพลงของเขามาออกอย่างคุณโอ๊ตปราโมทย์ซึ่ง เขาก็ออกเพลงตอนนี้อยู่ด้วยบอกว่าใครๆหลายๆคนเนี่ยต้องยอมให้เขาเลยคุณโปเตโต้ก็ได้มีการโพสต์ถึงคุณสิงโตนำโชคก็ได้มีการโพสต์ถึงว่าถ้าเขาได้ใส่ชุดนี้เนี่ยมันคงจะเท่น่าดูคุณป๊อปปองกูลเนี่ยก็พูดถึงแล้วก็หลายๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นคนในวงการก็ตามแล้วก็คนทั่วไปอินฟลูเอนเซอร์ก็ตามนะคะพูดถึงเยอะมากเขาเองก็บอกว่าขอบคุณทุกๆคนที่แชร์เพลงนี้กันออกไปแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเพลงของทุกคนอ่ะดีมากๆเลยนะแต่เพลงของทุกๆคนเนี่ยจะตกไปเลยเมื่อมาเจอเพลงของผมครับก็ขิงนิดหน่อยนะคะคุณผู้ชมคะลองไปชมคลิปที่หลายๆคนเนี่ยเอามา cover กันสักนิดนึงค่ะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนู
เนี่ยค่ะอย่างที่เห็นเลยนะคะหลายๆคนก็ชื่นชอบเพลงนี้มากๆนะคะใครที่ยังไม่มีชุดนะคะจะต้องหามาแล้วค่ะเดี๋ยวจะตกเทรนนะคะเพราะว่าเทรนนี้มันมาเร็วไปเร็วค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม